เข้าครัวตำข้าวเบื่อ กำลังเฮ็ดกินข้าวแลงพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องจ๋า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยพี่น้อง ค่ำมาแฮงกะลมกะหนาว มื้อนี้เข้าครัว กำลังสิแกงปลาพี่น้อง แกงปลาข่อเนาะ ใส่ผักชี ผักชีหอมๆ กับหมากบวบพี่น้อง กับผักอีตู่
ส้ม
ใส่ส้ม
เนี่ยเดี๋ยวขออันลงก่อน ส้มความเลย
ปลาข่อกับปลาดุกพี่น้อง
ปลาแดก
ข้าวโพดเนาะ
ต้มปลาใส่มะกอกแซ่บเนาะ เคยต้มมันแหละมันแซ่บ
มันสิส้ม อันสิเป็นแจ่วมะกอกพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนาะ จ้ำฮ้อนๆ จังสิแซ่บเลย กินบ่ได้พี่น้อง เฮาเฮ็ดแบบว่าเจ้าของมักหั้นเด้
คือสิแซ่บบ่
คือสิแซ่บ บ่ได้เห็นหยังก็คือสิแซ่บ กับส้มผักพี่น้อง แนวมัก
จะส้มมะกอกหน่อยหนึ่ง นึ่งเผือกพี่น้อง
มาจะยัง
อายจะตรวจ ซื้อน้ำโซดาได้โลละ 25 บาท ไม่ใส่ ผุขาดเลย บ่ายเขา บ่ายเขาฮ้อนๆ แซ่บนะ
ค่ำมาแฮงลมแฮงแฮง ต้องใส่ลมใส่อัน สุดท้ายบ่จักเนาะ
หาโคกเลยอะ
บ่แม่นผัดโป่ง
เออ แม่น มันโพด
ค่ำมาตื่นมาก็สิโอลัวกันอยู่ในครัวพี่น้องกินข้าว ค่ำไวๆ เนาะ
เริ่มกินแล้วนี่ หิวเลย
หม้อกำลังเดือดพี่น้อง ป๊าดโธ่ สดเนาะ แกงปลาหรือว่าอ่อมนั่นแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าใส่ข้าวเบือเนาะ คล้ายๆคืออ่อม ใส่หมากบวบแหน่ หมากหนึ่ง มันเข้ากันเด้พี่น้องกับผักชีลาวเนาะ หรือว่าอ่อมเขียดน้อย หมกเขียดน้อยจั่งซี้เนาะ หมกปลา นึ่งปลา จึกจัก หม้อพดดนเติบแล้วพี่น้อง ปลามันสุกง่ายเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาผักลงไปเลยพี่น้อง นี่ผักก็สิมีหมากบวบ หมากเล่น ผักบั่ว แล้วก็ผักชีพี่น้อง หอมเด้ ประเภทอ่อม ประเภทแกง หมก มันเข้ากันพี่น้องกับผักชี ปีนี้อากาศหนาวหลาย ผักก็งามงามเนาะ นี่ ปลามันพด บ่ได้ถ่ายคลิปเข้าครัวเฮ็ดกินนี่แต่ดนแล้วพี่น้องเนาะ เฮ็ดนำแล่นนำเลย อีแม่เอาอีลอยถ่า หากะสิเริ่มว่าฮ้อน ลมหนาวอีกแล้ว ผักหลายกว่าปลา แต่สาวลอยมักได้เวลาแกงหรือว่าอ่อมอิหยังนะ ผักหลายๆพี่น้อง แซ่บ ยามนี้ก็สิเป็นหมกเขียดเนาะ แกงใส่ผักชี แกงเขียดน้อยใส่ผักชี ใส่ผักขี้ส้มดังขมพี่น้อง ปีนี้เขียดก็หลายเด้ หม้อกำลังเดือด บ่ได้โทรถามเอื้อยเลยจักฮอดหรือยังพี่น้อง เพิ่นว่าบ่อยากเอาอันเสื้อแขนยาวไป บัดพอเลาไปเพราะว่าลมหนาวเลย อยู่พุ้นทางเหนือแฮ่งสิอากาศเย็นเนาะ แถววังเวียง แถวเมืองเฟืองอะพี่น้อง ดีนะเพิ่น สาวหลอยยังเอาเสื้อแขนยาวให้เพิ่น กลิ่นกำลังเริ่มหอมพี่น้อง ผักชี คุณยายน่ะกินเผ็ดบ่ได้ อันนี้แกงใส่อันหมากพริกแห้ง คุณยายนั่งถ่ากินข้าวพี่น้อง ค่ำมาแล้วกะปวดแข้งปวดขาเด้คุณยายนะ เมื่อคืนนี้หังกะฮ้อนคืนเดียวพี่น้อง ฮ้อน เพิ่นว่า เปิดแอร์ให้กูแน่ เพิ่นว่า <laughs> พ่อใหญ่สร้างกำลังสิเมือบ้าน นวดขา ตื่นมาค่ำมาพี่น้อง แล้วก็เข้าสวนต่อ ลมหนาว ดอกมะม่วงกำลังเป็นดอกพี่น้อง คันมันลมมันจับหมากจั่งซี้นะ ดอกมะม่วงอะหล่นเบิด ในเฮือนน่ะก็ดกดกพี่น้อง ของยายในข้างบ้านนี่นะ นี่ หน้าบ้านเลยนะ มันเป็นหมากจนได้กินแล้ว แต่ว่ามันเป็นลายส่ำเด้ เป็นก้อนเป็นลัง หอมขนาดเลยพี่น้อง นี่แกงปลาช่อน ปลาข่อ เฮาสิบ่คนมันหลาย มันสิมุ่นเบิดพี่น้อง นี่ ตาแซ่บบ่ เดี๋ยวสิปรุง เดี๋ยวเฮาสิปรุงก่อน ใส่ผงนัว ใส่เกลือลงไป ใส่ปลาแดก แกงปลาข่อสองโต แกงหลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง ว่าอยากกินลำเก่าเนาะ มีหน่อไม้ก็กินไปหน่อไม้ไปเรื่อยๆ อิหยังที่แบบซดน้ำ สาวหลอยน่ะกินแล้วแหละเนาะ แต่เว็นพู้น กินบ่เป็นเวลา มื้ออื่นจั่งสิต้มไก่ ใส่หัวปลีก่อน สุกแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาใส่นี่ ผักอีตู่ หรือว่าใบแมงลักหั้นแหละเนาะพี่น้อง บ้านสาวหลอยเอิ้นผักอีตู่ หอมๆ เลยเนี่ย ผักอีตู่อันแบบเฮาปลูกเองมันสิต่างกับแบบเขาเจ้าเอามาขายเด้พี่น้อง เขาเจ้าขายตามตลาด สาวหลอยมันบ่ค่อยหอม อย่าคือมันเป็นแบบผักอีตู่พันธุ์นี่เนาะ แล้วแล้ว
เข้าตู้เย็นไว้ยาย เฮาเนียนๆ ใส่กับน้ำตาลแล้วใส่แอบ แล้วเฮาเข้าตู้เย็นเมี้ยนไว้
ฟดอกๆ เลย ชิมดูนี่
ฮ้อน
ยังบ่ได้กินเผ็ดกินเค็มเลยพี่น้อง ยังคลามคือเก่า เป็นยังไง
พอ
พอดีบ่โอ้
อร่อย
อร่อยว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
นี่หน้าตาพี่น้อง แล้วเรียบร้อย เฮาสิมาตักแกงปลาก่อนพี่น้อง ใส่ข้าวเบือจักหน่อยโพด ปลาค่อพ่อน้องเมยลงไปตัก ไปตึกอยู่หนองมื้อนั้นแหละพี่น้อง ยังอยู่เนาะ นี่บ่
เอาว่าลวกปลา เอาน่ะใส่กับเลยใส่เขาจะใหม่ให้จานหนึ่ง
อันนี้ลวกผักกาดซ้อมพี่น้อง นี่ บ่าวเอื้อเอามาให้เมื่อวานนี่ ลวกกินหวานหวานเนาะ จ้ำกินกับแจ่วมะกอก โอ้ ผัดอันนี้
ของโปรด
ผัดเป็นยัง
ของโปรด ของโปรด
ใครกินเลย
มีแต่แนวกิน
เอาเผื่อมีใครอยากจ้ำอัน
เนี่ย แจ่วปลาแดก ว้าย แซ่บไปจับมาเคน
ข้าวนะ คันกินแบบซ้ำนี่นะ แซ่บเนาะ เวลาทำนี่
จะลอยอุ่นขัวหมูยายรวย
อุ่นขัวในเรือพี่น้อง มีใครเห็นบ่จากจังหวัดเหลือ
จากคือกิน
แล้วเรียบร้อยพี่น้อง พร้อมกินเนาะ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อเนาะสิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้เด้อเพราะว่า กินแต่ข้าวพี่น้องถ่ายคลิปกินแต่ข้าวคู่มื้อเนาะ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี
อ้าว เข้ามาในบ้านเพราะว่า คือมาอุ้มกันจงๆอยู่ โอ้ยด่าเอ้ยให้แต่แม่ใหญ่รวยอุ้ม แล่นไปเฮ็ดกินให้อีแม่เอาอีลอยถ่า ยามว่างก็ได้แล่นไปเฮ็ดกินอยู่พี่น้อง
กระถึก
เออกระทึก
สบายดีพี่น้อง
หลับแล้วบ่
รับแล้วสิไปปลุกสิปลุกเลยเที่ยงคืนจังปลุก
คือบ่ให้คือบ่นอนเบิดมื้อเบิดเว็นบ่นอนแต่บ่ายแต่เที่ยง
ปลุกอีใหญ่นะ
แต่เที่ยงบ่นอนเลย
เที่ยงคืนเริ่มสิตื่นบาด
จน5 โมง
สุบติมันตรงหักบ่นะ
ไห้ หั้นก็หลับปงก็ไห้ แบบคล้ายๆคือแบบเพิ่นไห้หลั่งอะนะพี่น้องแบบไห้แล้วไห้เลยเด้คันบ่ไห้แล้วก็บ่ไห้ คันได้ไห้แล้วก็แบบ ไห้นะเอาบ่ทันก็ไห้จั่งซี้ ไปกินข้าวเด้อลูกเด้อ
สิเอานอนแล้ว
ให้อีแม่อุ้มบ่บาดนี้
ไม่เลยกินข้าวนะลูกเนาะ
ใบกอยเอ้ยใบกอย
นอน
สิได้ซื้อใบกอยรีบ่ เบิ่ง มันเป็นตาซังดีมาหน่อยนี่ โอ้ย เอาแสงเข้าใกล้เพิ่นสิเหลือบตา ลองเอานอนเบิ่งบ่ อู่เพิ่น